ทำให้หมดไปอะไรที่ดีก็ทำให้มันดีขึ้นโอ้โหเดี๋ยวนี้มันได้ผลนะกุศลวิบากเสวย เดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องความสุขละเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผลแห่งความเพียรที่เราทำไว้ ท่านที่นั่งฟังผมเนี่ยท่านลองถามสิว่า ผลแห่งความเพียรที่ท่านทำไว้ในส่วนที่เป็นอกุศลเนี่ยมันจำชัดเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อปีที่แล้วลงไปที่สงขลา ไปบรรยายเนี่ยก็มีปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ย ก็มีผู้ชายคนอายุมากผมก็เรียกท่านคุณพี่นะ ท่านนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับนั่งขัดสมาธิอย่างนี้ไม่ได้นั่งพับเพียบไม่ได้ท่านต้องนั่งเก้าอี้อย่างเนี้ย เอ๊ะผมก็สังเกต2 วัน 3 วันท่านก็นั่งเก้าอี้อ่ะท่านนั่งพับเพียบไม่ได้ ผมก็เข้าไปถามพี่ชาย นั่งไม่ได้ละขัดอย่างเงี้ย บอกนั่งได้นะแต่เวลาขดขาแล้วมันยืดไม่ออก ขณะที่ท่านกำลังว่าขดขาแล้วยืดไม่ออกเนี่ยผมไปเห็นไอ้ปูทะเลเนี่ยล้อมเต็มท่านเลย ผมถามบอกพี่ชาย ผมเห็นปูเยอะแยะพี่ชายไปทำอะไรกับปูอะผมมีอาชีพมัดขาปูขาย อ๋อ มัดให้มันหดมันคงเมื่อยเหมือนกันนะปูนะแต่มันไม่บอกเรานะ มันก็ยืดไม่ออก นั่นแหละอานิสงส์ แกก็เลยยืดขาไม่ออกถ้านั่งหดแล้วยืดไม่ออก มันเหลือเชื่อไหมครับ นี่คือของจริงมันเป็นผลที่เกิดจากการทำความเพียร เห็นไหมครับ ด้วยเหตุเนี่ยวันนี้ที่ท่านได้ยินได้ฟังผมเนี่ย มันเป็นบุญเหลือเกิน ผู้รู้จริงเนี่ยมาบอกส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรอก นะ เอาละ ตอนนี้ผลงานก็เป็นของผู้ทำความเพียรจริงไหมครับ มันเป็นผลงานของเราอะแต่บางคนเนี่ยไม่ฉลาด เห็นผลงานคนอื่นเขาเนี่ยเราก็เอาเรื่องคนอื่นมาเป็นเรื่องของเราเราก็มีส่วนร่วมในผลงานนั้นด้วย ตอนนี้หวัดนกระบาดนะเขาไล่จับเป็ดจับไก่ฝังหลุมกันดีแล้วดีแล้วมันได้ไม่มีโรคนี่ละเรามีส่วนร่วมเราต้องรับอานิสงส์อกุศลวิบากนั้นด้วยครับ โดยเฉพาะนักวิชาการเขาสอนกันมาอย่างนี้ ต้องรับอานิสงส์ตัวนั้นไว้ด้วย มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มากๆคนหนึ่งแกไม่เชื่อหรอกครับ พอแกอยู่ในตำแหน่งใหญ่นี่อีโก้มันเยอะ ตำแหน่งมันค้ำไว้ แต่ตอนหลังพอหมดวาระแกมาฝึกกรรมฐานไอ้ตอนไม่ฝึกก็ยังดีเดินคล่องเดินไปมาคล่องแต่พอมาฝึกกรรมฐานแล้วเป็นอัมพฤกษ์ แกก็มาสงสัยว่าทำความดีแล้วทำไมต้องรับอกุศลวิบากอ้าวก็บุญมันมีแล้วเขาก็ตามมาทวงไงเล่า <laughs> เวลาท่านฝึกไปฝึกไปมีบุญเดี๋ยวก็ตามมาทวงถ้าไม่มีบุญมันมามันโมฆะไม่ได้เงินไปไม่ได้บุญกลับไปมันไม่มาหรอกครับท่านฝึกไประวัง เจ้ากรรมนายเวรมันจะตามมาทวงด้วยเหตุที่เจ้าคุณโชดกจึงสั่งผมทุกวัน หลังจากฝึกกรรมฐานแล้วเนี่ยให้อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้าหนี้ซะ เจ้ากรรมนายเวรมันจะได้ตามไม่ทันแต่มันก็ตามมาหลายเรื่องเหมือนกันนะ นี่แหละครับเราต้องใช้หนี้ไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของคนอื่นนะเราอย่าไปยุ่งกับมันเรื่องเขาก็ทำกรรมชั่วมันเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปเห็นดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรายุ่ง ก็ไม่เพราะเห็นดีด้วยหรอกหรือ วิทูทภะไปเผากบิลพัสน่ะพระพุทธเจ้ายังไม่ตายอ่ะตอนนั้นน่ะ ต่อหน้าต่อตาน่ะหลานไปเผาเมืองเกิดนะบ้านเกิดนะกบิลพัสน่ะพระญาติตายไปไม่รู้เท่าไหร่นั่นแหละครับเพราะอดีตเคยเห็นดีด้วย ตอนที่ไปเกิดในหมู่บ้านชาวประมงไงคนอื่นเขาเอายาพิษใส่น้ำแล้วก็ช้อนยาปลาตายขึ้นมา พระอานนท์ถามตถาคตลงมือเปล่าไม่ได้ลงแต่เห็นดีด้วยก็เลยต้องมาร่วมญาติกับบิลพัส นี่คือของจริง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้พยายามใครก็ทำอะไรชั่วๆเรื่องเขาเราไม่เกี่ยว เพียรเพื่อชีวิตที่ดีงามเนี่ยเราจะทำอะไรถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ย อันที่หนึ่งก็เพียรหามิตรหาเพื่อนที่ดี หาเพื่อนที่ดีไว้ สังเกตไหมครับ ถ้าเราได้เพื่อนไม่ดีมันชวนกันไปกินเหล้า <laughs> ยกตัวอย่าง เพื่อนไม่ดีมันชวนกันเข้าป่าล่าสัตว์โอ้เพียรสร้างอกุศลกรรมใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ได้ผลงานของเรากลับมาหาเรา นั่นเราได้เพื่อนด้วยเหตุที่ต้องหาเพื่อนดีเขาเรียกกัลยาณมิตร